เนื้อหานะครับที่จะเรียนในช่วงบ่ายนะครับ ก็จะเป็นการเลือกนะครับ การเลือกทำหรือว่า decision นั่นเองนะครับ decision ก็จะมี if นะครับ อันนี้อาจารย์อธิบายไปแล้วนะครับ ก็คือ บรรทัดที่ 4 นะครับ มีการประกาศตัวแปรนะครับ ที่ชื่อว่า score เป็น integer ชนิด integer นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความนะครับ input score นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวใส่ slash n ใส่ slash n เพื่อให้บรรทัด เพื่อให้ข้อความถัดไปขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ต่อไปก็ทำการ scan f รับค่าข้อมูลตัวเลขทางแป้นพิมพ์เอาไปเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า score นะครับ บรรทัดที่ 7 ครับ ตัวนี้ if นะครับคือเงื่อนไข เงื่อนไขก็คือเราเอาตัวแปรที่ชื่อว่า score เนี่ยครับมาตรวจสอบเงื่อนไข ตรวจสอบว่ามากกว่าเท่ากับ 50ไหม ถ้าใช่นะครับ ถ้าใช่ให้แสดงข้อความว่า pass นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ ให้แสดงข้อความว่า fail นะครับ อันนี้เมื่อวันศุกร์นะครับ อาจารย์ก็ลองรันแล้วก็ให้พวกเราดูนะครับ ทีนี้ในวันนี้นะครับ อาจารย์จะสอนในเรื่องของการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเงื่อนไขตรงนี้นะครับ เปลี่ยนจากมากกว่าเท่ากับนะครับ ให้เป็นรูปแบบอื่นนะครับ อาจารย์เขียนโค้ดไว้แล้วนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตรง if นะครับ score นะครับ อาจารย์จะตรวจสอบว่าตัวเลขที่เรารับเข้ามาเนี่ย มันเท่ากับ 2 หรือไม่นะครับ ถ้ามันเท่ากับ 2 ให้แสดงข้อความนะครับ ก็คือให้พิมพ์เลข 2 ออกมา ให้พิมพ์เลข 2 ออกมานะครับ แต่ถ้าข้อความที่เรากดเข้าไปนะครับ มันไม่ใช่เลข 2 มันจะเป็นเลขอื่นนะครับ เป็นเลข 0 เลข 1 เลขอะไรต่างๆนะครับ ก็ให้แสดงข้อความว่า not yet 2 นะครับ not yet 2 ก็คือไม่เท่ากับ 2 นั่นเองนะครับ ก็ทำการ compile นะครับ error กลายเป็น 0 นะครับ จากนั้นก็ลองทำการ run นะครับสมมุติว่ากรอกตัวเลข1กรอกเลข 0 ลงไปนะครับ ผลลัพธ์จะแสดงข้อความอะไรครับสุวนันท์สมมติว่าอาจารย์กรอกเลข 0 ลงไปนะครับ บรรทัดที่ 3 มันจะแสดงข้อความอะไรออกมาครับ สุวนันท์ดูอยู่ไหมครับ
ดูค่ะ
นะครับตามเงื่อนไข if score เท่ากับ2 print 2 นะครับ else print not yet 2 นะครับ มันจะแสดงข้อความอะไรออกมา ถ้าเกิดอาจารย์กดแป้น enter มีช้อยให้เลือกก็คือแสดงเลข2ออกมากับแสดงข้อความว่า not yet 2จะแสดงข้อความอะไรครับ สุนันท์อยู่ไหม
อยู่ค่ะ แต่ว่าหนูตอบบ่เป็น
อ้าวก็ที่อาจารย์ให้เลือกเนี่ยครับ2อันมันจะแสดงข้อความนี้ หรือว่าแสดงข้อความนี้ครับ
หนูว่า not yet 2ค่ะ
Not yet 2นะครับ ก็เดี๋ยวอาจารย์กด enter นะครับ ตึ้งนะครับก็แสดงข้อความว่า not yet 2นะครับก็คือเงื่อนไขตรงนี้นะครับ เพราะนั้นตัวนี้เป็นการตรวจสอบว่า ตัวแปรที่ชื่อว่า score ที่เรา สร้างขึ้นมานะครับ ค่าที่อยู่ในตัวแปรมันเท่ากับ2ไหมนะครับถ้าเท่ากับ2ให้แสดงข้อความเลข2ออกมา แต่ถ้าไม่เท่ากับ2ให้แสดงข้อความ not yet 2ออกมาแบบนี้นะครับ สมมติว่า อาจารย์ทำการ รันอีกรอบหนึ่งนะครับ สมมติว่าอาจารย์ใส่เลข2นะครับ มันต้องแสดงข้อความว่าอะไรครับ พอกด enter ก็ต้องแสดงเลข2ออกมาใช่ไหมครับกด enter ปึ๊บ เห็นไหมครับ แสดงเลข2ออกมาตรงบรรทัดที่3นี้นะครับตามเงื่อนไขตรงนี้ ถ้าหากว่า เราจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นเท่ากับให้ใส่เครื่องหมายเท่ากับ2ตัวนะครับนักเรียน ตามจริงก็คือเราใส่เป็นเท่ากับแบบนี้ใช่ไหมครับสกอร์เท่ากับ2แต่ว่าในการเขียนโปรแกรมนะครับเราต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับแบบนี้ เท่ากับ2ตัวแบบนี้นะครับคือเท่ากับ2แต่ถ้าเราจะใช้เงื่อนไขว่าไม่เท่ากับใช่ไหมหรอครับเราจะต้องใช้ สัญลักษณ์อะไรนะครับในการเขียนโปรแกรมนะครับสัญลักษณ์ไม่เท่ากับนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ไม่เท่ากับนะครับตัวนี้นักเรียนมองเห็นไหมครับ เป็นเครื่องหมายมากกว่าแล้วก็ เครื่องหมายน้อยกว่าแล้วก็เครื่องหมายมากกว่านะครับ คือไม่เท่ากับ2ตัวนี้ สมมติว่าอาจารย์ใช้เงื่อนไขว่าสกอร์นี้ไม่เท่ากับ2นะครับ ถ้าเกิดเงื่อนไขเป็นจริงนะครับก็จะแสดงข้อความว่า สกอร์ไม่เท่ากับ2นะครับแสดงข้อความสกอร์ไม่เท่ากับ2นะครับแต่ถ้าเป็นเงื่อนไขอื่นนะครับ ถ้าเกิดมันเท่ากับ2ตัวนี้นะครับคืออาจารย์เปลี่ยนตัวนี้จากเครื่องหมายเท่ากับเป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับนะครับ อาจารย์ลอง compile นะครับ สกอร์ เกิด error มัน error นะครับเดี๋ยวอาจารย์เปลี่ยนโจทย์ นิดนึงนะครับ เดี๋ยว ตัวนะครับโปรแกรมไม่เท่ากับเดี๋ยวอาจารย์จะไปดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าให้พวกเรามาดูโจทย์ตัวนี้ก่อนนะครับสกอร์นะครับน้อยกว่า50นะครับถ้าเงื่อนไขเป็นจริง ให้ปริ้นนะครับ0ถึง49แต่ถ้าเป็นเงื่อนไขอื่นนะครับให้ปริ้น50ถึง100นะครับตัวนี้เดี๋ยวมันจะต่อยอดไปเป็นโปรแกรมตัดเกรดนะครับ กลายเป็น error เป็น0แล้วนะครับอาจารย์จะลองทำการรันนะครับ สมมุติว่าอาจารย์ใส่25นะครับถ้าใส่25มันต้องแสดงข้อความอะไรออกมาครับ2ตัวนี้ teacher คิดว่าจะแสดงข้อความอะไรออกมา สราวุธคิดว่าถ้าเกิดอาจารย์ enter นะครับมันจะแสดงข้อความอะไรครับ ฟิวเจอร์ฟังอยู่ไหมครับ
ฟังค่ะ
จะแสดง0ถึง49หรือแสดง50ถึง100
0 ถึง 49ค่ะ
0ถึง49นะครับอาจารย์ลองกดแป้น Enter นะครับ เห็นไหมครับแสดง0ถึง49เดี๋ยวอีกรอบนึงนะครับ ถ้าอาจารย์ใส่ตัวเลขเป็น80นะครับ พี่กุลแก้วถามพี่กุลแก้วนะครับ ถ้าอาจารย์ใส่ตัวเลข80แล้วกด Enter มันจะแสดงข้อความอะไรออกมาครับ
หนูอ่านบ่ออก บรรทัดที่8อยู่บ่คะ
แสดงคำว่าอะไรครับในบรรทัดที่8
อันข้างหน้าน่ะ
อันไหน จะแสดง0ถึง49หรือแสดง50ถึง100ให้เลือก
50 ถึง 100ค่ะ
50ถึง100นะครับก็คือข้อความที่มันจะแสดงก็คือเป็นขึ้นในเครื่องหมายคำพูดนะครับ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขว่าตัวเลขที่เรากรอกลงไปเอามาเปรียบเทียบตรงนี้ นะครับเปรียบเทียบว่ามันเป็นเงื่อนไขเป็นจริงหรือว่าเป็นเท็จนะครับ เราลองแทนค่าตรงสกอร์ตัวนี้เป็น80นะครับ80น้อยกว่า50เงื่อนไขมันเป็นเท็จมันเป็นเท็จมันก็เลยมาพิมพ์ตัวที่2นะครับพิมพ์ที่ตัวที่2ก็คือ50ถึง100นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ลองกดปุ่ม enter นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะแสดง50ถึง100อาจารย์มีแบบฝึกหัดนะครับให้พวกเราทำ อีก2ข้อนะครับ ข้อหนึ่งจะเป็นการอธิบายโปรแกรมนะครับอธิบายโปรแกรมเหมือนที่เราอธิบายเมื่อเช้านะครับ อีกข้อหนึ่งจะเป็นการเขียนโค้ดคล้ายๆแบบนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวลองทำดูนะครับ ให้พวกเราเข้าไปที่ Google Classroom นะครับ จะเป็นแบบฝึกปฏิบัติที่ 6.2 นะครับ อันนี้อาจารย์มีคะแนนให้5คะแนนนะครับ แบบฝึกปฏิบัติหน่วยที่ 6.2 ตัวนี้นะครับคลิกเข้าไปแล้วก็คลิกที่ลิงก์นี้เลย ครับตัวนี้คือโจทย์นะครับ ให้เขียนนะครับให้เขียนโค้ดนะครับเขียนโค้ดเหมือนแบบนี้แหละนะครับ เขียนต่อลงมาเลยนะครับเขียนต่อลงมาตรงนี้เลยนะครับ โจทย์ข้อหนึ่งก็คือโปรแกรมรับค่าตัวเลขนะครับแล้วมาตรวจสอบเงื่อนไขนะครับก็คล้ายๆกับที่อาจารย์อธิบายไปนะครับเสร็จแล้วข้อที่2นี่จะยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับตรงที่ว่า ถ้าตัวเลขที่รับมาตั้งแต่เลข1นะครับจนถึงเลข100นะครับ ให้แสดงตัวเลขที่รับมาเช่นว่ารับมา50ก็ให้แสดงเป็นเลข50ออกมานะครับแต่ถ้ารับเป็นเลขอื่นเช่นรับเป็นเลข0หรือว่ารับเป็นเลข200นะครับให้แสดงข้อความว่า error นะครับก็เดี๋ยวให้พวกเราทำตัวนี้นะครับทำแบบฝึกหัดตัวนี้ ทำเสร็จก็รอเรียนในรายวิชาต่อไปนะครับเป็นวิชาภาษาอังกฤษ โอเคนะครับวันพรุ่งนี้นะครับอาจารย์จะบอกแนวข้อสอบนะครับเพราะนั้น บอกเพื่อนๆเรามาด้วยนะครับให้เข้ามาเรียนด้วย 10:20 เราเจอกันนะครับ จะเรียนเนื้อหาในบทที่8นะครับ บทที่7บทที่8จากนั้นก็จะบอกแนวข้อสอบแล้วเราก็จะไปพักวัน ไม่ได้พักวันพุธก็จะไปเรียนบล็อกใหม่นะครับแต่ว่าวันพฤหัสตอน 10 โมงนะครับอาจารย์ก็จะให้พวกเราทำข้อสอบออนไลน์ นะครับ โอเคไหมครับ ให้ทำแบบฝึกหัดนะครับแล้วก็อาจารย์จะตรวจตรงนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ มีใครสงสัยจะสอบถามอะไรไหมครับ อนันต์สงสัยตรงไหนไหมครับ อนันต์หายไปไหนแล้ว
บ่ บ่ครับ อยู่นี่ล่ะครับ
สงสัยตรงไหนไหม
ไม่ครับ ไม่ครับ
ถ้างั้นก็ทำแบบฝึกหัดเลยนะครับมีใครสงสัยไหมครับจะสอบถามอะไรไหม ถ้าไม่มีก็ ทำแบบฝึกหัดแล้วก็พบกันในวันพรุ่งนี้นะครับ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ